เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Chevrolet Zafira นะครับ รถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งเบาะสามแถว ไปกันได้สบายๆทั้งครอบครัวเลยครับไปกันได้ทั้งบ้านเลย สายแคมป์สายเที่ยวไม่ควรพลาดนะครับรุ่นนี้เหมาะมากครับ ตัวรถสามารถใส่ของใหญ่ของยาวนะครับใส่ร่มใส่เต็นท์กันไปได้เลยหรือจะใส่ของไปขายตลาดนัดก็โอเคครับ คุ้มค่าครับคันนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับรถแห่งความคุ้มค่าจริงๆเลย เครื่องดีเกียร์ออโต้พวงมาลัย power ครับ มีเครื่องเสียงให้ด้วยครับเอาไว้ฟังคลายเหงา แอร์เย็นครับแอร์สามตอนนะครับมีตอนหัวตอนกลางตอนท้ายครับหนาวทั้งคันแน่นอน มีเบรก เอ บี เอส นะครับพวงมาลัย power ถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กก็มีให้ครับภาษีเต็มครับภาษีหกหกเล่มเอกสารชุดโอนครบครบ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับคุ้มๆถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับมีไม้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อประจำเลยได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ภายในสวยสะอาดครับ เกียร์ออโต้นะครับเบาะอย่างสวยมีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสมีแอร์แบ็ก นั่งแบบสบายๆครับไม่ต้องเบียดกันสามแถวนะครับที่นั่ง เบาะให้พับเรียบได้นะครับพับเรียบได้ ทั้งสามตอนเลย พับเรียบปูเสื่อนอนนั่งเล่นกันได้สบายๆครับท่านใดสนใจก็สายตรงเข้าไปได้ครับติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ